เอาค่ะ เอาค่ะ ต้องตั้งหมายสูงครับก็มันก็เขาได้มาเฮ็ดแกงมะเขือเนาะ แกงมะเขือแกงผักน้อยใส่ผักปักค่ะเนาะใส่มะเขือด้วย แกงใต้ๆค่ะนะ แล้วก็มาหั่นมะเขือกัน มะเขือนี่เอาได้ใส่สักประมาณสองสี่ห้าหกลูก แล้วก็หั่นเป็นสีฝักสีกิบกันเนาะผมเคยหั่นก็ล่างก็ใส่เป็นลูกยังไงกันเลยฮะนะเพราะมะเขือมันป่วยอะไรก็เขาขาดที่มันนอกกล้วยหนังเก่าครับแล้วก็มีอย่างแท้ใส่พวกนี้ก่อนจะมีมะผักมีมะเขือพริกแล้วก็เห็ดจางกันเนาะมะเขือส้มแล้วก็ตามด้วยชูรสเกลือถั่วเน่าขาดไม่ได้ผักไทยนี่มีชูรสอมหวานเนาะผักไทยเขาก็ใส่อยู่เว้นกันนะก็เอเอ็มใส่อะเกลือเออโอ้ my god แว่นถูกนะมันจะเป็นเกลือฮะเนาะตามด้วยถั่วเน่าเราจะมีถั่วเน่าถั่วเน่าที่ซื้อมาอยู่ได้ขัดถั่วเน่ามาได้อีกช้อนหนึ่งมาเลือกผักเลือกผักรอก่อนแล้วก็จะมีครีมเลือกเอาใบหนุ่มไว้เนาะหยดหนุ่มกันเพราะมันเก๋ก็ใส่ทั้งหยดก็ละแต่ว่าเก๋เขาก็ใส่เลือกเอาใบหนุ่มไว้ อันนี้นะ มะเขือก็สุกแล้ว มาใส่ผัก ผักน้อย เดี๋ยวผมไปกัน อืมก็เปิดข้างในก็จะแบบประมาณนี้แค่เนาะน่ากินหรือเปล่าครับ เออแอบหวานแอบอร่อยก็ไม่เอาคาแต่มันนอกมะเขือมันฮะนะ เอาเรียบร้อย สุกแล้ว มากินข้าวจังมันครับพี่น้อง ผักไร ผักรอแล้ว เออ ข้าวเหนียว มากินข้าวเหนียวเจ้า เจ้าอะไร ข้าวเหนียว มากินข้าวเหนียวเจ้า เจ้าอะไร กิน ที่จำคนจำเย่ผักปอกเหนียวไข่เลี้ยง กำบันนำก่อนจะเป็นผักดีต่อผักรอแล้วผักปักไม้ว่ะ ขออนุญาตกินต่อนะ